เราไปภาคการเงินกันบ้างนะครับ คุยกับคุณอารภัฏนะครับเมย์แบงก์ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ภาคการเงินจะมีส่วนช่วยเกี่ยวกับเรื่อง sustainability หรือความยั่งยืนยังไงบ้างครับ ส่งการบ้านพวกเราหน่อย
โอเค อย่างแรกนะครับคือ Maybank ก็เป็นหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ย ถึงแม้เราเน้นทั้งทั้งสามอย่าง อี เอส จี เนี่ยแต่สิ่งที่เรา
ฮะ
ให้ impact มากที่สุดเนี่ยที่เรา focus on คือ S คือคือ social responsibility
อืม
ถ้าหลายท่าน อาจจะ familiar กับ banking มากกว่าแต่หลักทรัพย์เนี่ยเราทำทุกอย่างเว้นแต่แค่ไม่ทำสินเชื่อ อย่างสินเชื่อบ้านสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากเนี่ยที่ Maybank ในเมืองไทยอ่ะที่ที่เน้นมาตลอดเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยคือคือเรื่อง investing ให้ลูกค้า
ฮะ
ลูกค้าเราเนี่ยจะหลากหลาย มีลูกค้าสถาบันที่เราช่วยเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์
อืม
เราช่วยหาหา funding ให้อย่างเช่น bond แต่ว่าสิ่งที่ Maybank ในเมืองไทยเนี่ย ดังมาตลอดเนี่ยคือว่าลูกค้าฐาน retail ของเราเนี่ยจะใหญ่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเคยเป็นเป็นที่หนึ่งมาเนี่ยเกือบสิบหก ปีในเมืองไทย
อืม อืม
แล้วลูกค้าของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกค้าใหญ่ high net worth ถึง ultra ultra high เลยรวย
นี่ มหาเศรษฐีเลย
คือ ก็มหาเศรษฐีหมดเลยครับนั่นนั่นคือ Maybank ที่ที่ทุกคนรู้จัก แต่ว่าตอนที่ผมมา
นี่
join Maybank สี่ ปีมาเนี่ย แล้วก็ เราเราเริ่มดูเรื่อง sustainability
ครับ
อย่างแรกที่ถามคือว่า definition ของ sustainability แปลว่าอะไร
ฮะ
สมัยก่อนเนี่ยองค์กรบอกว่า sustainable คือว่าเราต้องอยู่ได้ เราต้อง profitable แต่สมัยใหม่เนี่ย อี เอส จี มาเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า sustainability หมายความว่าได้กำไร แล้วก็ต้องต้องต้อง contribute เรื่อง อี เอส จี
อืม
เราก็เลยมองว่าเราเป็นสถาบันเรื่องเงินเนี่ยเราจะช่วยยังไงดี
อืม
เราก็เลย pick ว่าเราทำเรื่อง environment ใช่ เรื่อง low carbon จะเปลี่ยนพวกรถของเราเป็น hybrid มันจะเป็น full อี วี อะไรเงี้ย เรื่อง G ก็คือ governance เนี่ยก็ of course ก็ต้องทำอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดคือเรื่อง S คือ social responsibility แต่พอเรามองปั๊บเนี่ยคือพอ responsibility เนี่ยในเมื่อลูกลูกค้าของเรารวยอยู่แล้ว นะครับ
ฮะ
I mean เรียกว่ามหาศาล แต่ว่า Maybank เนี่ยไม่ค่อยเน้นเรื่องลูกค้าเล็กๆเท่าไหร่ เพราะว่าผมบอกเล็กไม่ใช่บอกว่าเล็กบอกว่าไม่กี่หมื่นบาทนะครับ even
อ่ารายย่อยไม่เอา
even ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเล็กสำหรับเรานะของเรานี่คือเป็น
อ๋อ
super rich ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
พอพูดเรื่องลูกค้ามหาเศรษฐีเท่านั้นล้านบาทขึ้นไปมีคนเดินออกเลยนะเมื่อกี้นี้นะฮะ
ใช่คือคือรวยมาก พอเรามองอย่างนี้ปั๊บเราบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูในเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่เราช่วยได้เนี่ยคือช่วยผมเรียกว่า democratize investing
ยังไงฮะ
คือ democratize คือว่าจริงๆเราพูดง่ายๆเลยนะครับคำนี้คือว่าเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมี access ของการลงทุน แต่จริงๆไม่ใช่การลงทุน access to to improve financial well-being ก็คือคนเนี่ยจะมีเงินกี่บาทก็มีพันบาทร้อย
อ๋อ
หมื่นบาทแสนบาทเนี่ยจริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยคือ เอ่อส่วนมากการลงทุนเนี่ยก็ถือว่าถ้าถ้าไม่มีเงินเยอะเนี่ยถือว่า out of reach ทำไม่ได้
เออลงทุนไม่ได้เข้าไม่ถึง
ใช่ ใช่แล้วจริงๆมันเป็น mis- misconception จริงๆเนี่ยเงินน้อยก็ยังลงทุนได้ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยถ้าดู structure ของเมืองไทยเราเราจะเห็นข่าวตลอดตอนนี้ใช่ไหมว่าตลาดหุ้นลง มีปัญหาเรื่องเสมอปีก่อนมี
อืม
Stark มีเรื่อง เจ เค เอ็น ปีนี้มีเรื่อง อี เอ อาทิตย์นี้ใช่ไหม
เออไฟฟ้าด้วยพลังงานบริสุทธิ์ด้วยนะอ่า
คือคือ ไม่หยุดทุกอย่างมีมีเรื่องปั่นป่วนหมดเนี่ยแต่จริงๆแล้วเวลาดูในตลาดไทยเนี่ยอันนี้ผมขอให้ statistic นิดหน่อยนะครับ อืม ในเมืองไทยเนี่ยเรามีแค่ประมาณ สองจุดห้า ล้านคนที่ถือว่าลงทุนในตลาดหุ้น ถามบอกว่านั่นเยอะหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เยอะเลย
ในเมื่อ population เรามีประมาณ เจ็ดสิบกว่าล้าน แต่ถ้าเปรียบเทียบเมืองไทยกับที่อื่นเนี่ยเมืองไทยมี
อ่า
สองจุดห้า ล้านคนเนี่ยเท่ากับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของ population ในเมืองไทย
จริงน้อยมากยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับเวียดนามเอ่อเวียดนามนี่มีมีเอ่อเอิ่มเอ่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ฟิลิปปินส์มีเก้าเอ่อถ้าเป็นพวกเกาหลี
อืม
สิบแปดยู
อืม
เอส หกสิบ
โอ้โห
คือคือ
ทุกคนแทบจะลงทุนหมดเลย
ใช่คือปัญหาของเมืองไทยคือว่าที่เอ่อเมืองไทยในส่วนมากเนี่ยจะบอกว่าเอ่อ investor น้อยเกินไป เพราะคนจะไม่มีความหวังว่าตลาดเอ่ออะไรอะ how to make money เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
อ่า
democratize democratize investing เนี่ยเราก็จะต้อง pivot strategy ของเรา อย่างแรกคือว่าก็มาจาก
อ่า
top อะผมอยู่ข้างบนผมก็ต้องบอกว่าเราเปลี่ยน culture ของเรา เรา pivot ว่า strategy vision คือว่า เราทำเงินได้ เราไม่เคยเอาขาดทุน องค์กรของเราไม่เคยขาดทุนเลย ถึงแม้ว่าอย่างปีก่อนตลาดตลาดเอ่อตลาดเอ่อหุ้นนะครับคือ โบรกเกอร์เนี่ยสองศูนย์สามนี่ขาดทุนของเราไม่เคยขาดทุนแต่ว่าหน้าที่ของเราคือว่าเราต้องสร้างช่วยเอ่อประเทศเนี่ยสร้างฐาน
ฮะ
retail investor ใหม่
อืม
ให้จาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พูดว่าง่ายๆว่าจะทำเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เป็น vision มันต้องเกิดขึ้นจะทำยังไง
ใช่
อืมอย่างแรกก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยน culture ของคนข้างใน ว่าเนี่ยนะเรามาเราเราเกิดมาเนี่ยเราเป็นที่หนึ่งมาตลอด ตอนนี้เราไม่ที่หนึ่งแต่เราที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยแต่ว่าหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่ทำเงินให้ลูกทำเงินให้ตัวเอง
อืม
แต่ว่าเราต้องเอิ่มเอ่ออะไรมี social impact เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนคนก่อน พอเราเปลี่ยนคน mindset ข้างในปั๊บเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน product เพราะจริงๆแล้วเนี่ยของที่เราผลิตภัณฑ์ที่เราให้คนรวยๆเนี่ยกับคนที่เงินน้อยกว่าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็แถมในเมืองไทยเนี่ยผมอยู่ธนาคารมาตลอดด้วยคือคือ many many years แล้วที่เมืองไทยที่เมืองนอกเนี่ย การที่เราให้ product ในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นชิ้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 นหมดเลย เดี๋ยวก็มาหาคุณครับ ซื้อ mutual fund คุณครับซื้อบอลคุณครับซื้อหุ้น
อ่าซื้อประกันครับอ่า
อะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยคือมันประกันอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อวิธีทำเนี่ยเรา offering เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันจากคนที่มีเงินเยอะคนที่มีเงินน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับ product ของเราด้วยเพิ่ม product
อืม
package product ใหม่หมดเลย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยถามบอกว่าถ้าคนมีเงินน้อยๆเนี่ย เราจะ service เขายังไง ที่เราจะ maintain profitability เพราะจริงๆ
เออ
แล้วถ้าเงินคนเงินน้อยเนี่ยเรามนุษย์เนี่ยเอา sales ลงไปดูแลเอา investment consultant ไปเนี่ยมันไม่
อ่า
profitable ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย
อ่าทรัพยากรมนุษย์เราไปดูแลพอร์ตเล็กก็อาจจะไม่คุ้มเท่าพอร์ตใหญ่
ใช่ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำเราก็ต้อง pivot strategy with pivot เรียกว่า servicing model เราก็เลยเริ่ม
ครับ
revamp um, our digital business คือเหมือนกับแยกเป็น
เออ
separate business ไปเลย ไม่ใช่เป็น channel แต่ว่าเป็น separate business digital revamp completely app ของเราใหม่เอ่อ
อืม
ถ้าบางคนเป็นลูกลูกค้าของเราคือจะเป็น Maybank Invest ของเรา ที่จะเป็น
ฮะ
completely um, a new new um, uh, new app ที่ช่วยลงทุน
อืม
Now ถ้าถ้าทุกคนเคยเข้าไปดูเนี่ยอย่างแรกเวลาเราเราไปดู um, trading app ในตลาดใช่ไหมอย่างเช่น
ฮะ
Set Streaming อะไรเงี้ยเปิดไปดูปั๊บเนี่ยถ้าคนไม่เคยลงทุนมาก่อนนะครับ
งงฮะ ฮะ
เห็นแล้วก็ปิดแล้วนะน่ากลัว
อ่าถูกต้องฮะ
อืมอะไรสีดำๆมีกราฟขึ้นลงเต็มหมดเลยสารพัดเยอะแยะ bid buy offer เลยจงงงใช่ไหม
ใช่ บางคนก็ขายผิดช่องฮะจะซื้อดันไปขายอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ คือเปิดมาปั๊บแล้วคนก็ปิดบอกว่าผมลงทุนไม่เป็นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยเราตอนแรกบอกว่าถ้าสร้างเนี่ยเราสร้างให้
ฮะ
retail จริง ๆ เราต้องการให้มันดู
อืม
very retail like สีสันเหมือนกับเสื้อผมเนี่ยคือว่า
อ่า
very light color มีสีสันที่มันดู very comfortable
ครับ
ข้างในผลิตภัณฑ์ก็ simplify ทุกอย่างให้หมดนะ so so มันเป็นการกลยุทธ์ของเราเนี่ยที่จะเอ่อ
อ่า
democratize investing เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่พูดข้างบน แต่ว่าเปลี่ยนแปลงมาถึงถึง everything we do product servicing model culture อะไรเงี้ย
นี่
yeah
คือปรับให้เข้ากับผู้คน ให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆ
ใช่
จะเอาพนักงานไปดูแลไม่คุ้มก็ใช้ดิจิตอลไปเลย
ใช่
เป็นแอปที่ทุกคนดาวน์โหลดได้ นั่นคือแอป Maybank ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ่าตอนนี้ก็คือลงทุนกันได้ทุกคนและง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นแต่ว่า next version จะ even more impressive เพราะ next version จะเป็นพวกเอ่อ
เหรอฮะ
ผมไม่ชอบใช้ the word เอ ไอ นะครับ เพราะว่าผมว่าที่พี่ใช้มากเกินไปแต่จริงๆ แล้วเนี่ย
อ่าไม่อยากใช้คำนี้
เอ่อ go ไม่อยากใช้เพราะจริงๆ แล้วเราเมืองไทยเรากระโดดจากเอ่อเมื่อก่อนคือ data analytics ไป machine learning ไป เอ ไอ เนี่ยยัง machine learning ทำไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ จะกระโดดไป เอ ไอแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากใช้คำนั้นเท่าไหร่
อ่า อ่า
แต่ว่า what we're trying to do คือว่า เอิ่ม ถ้าเราจะ personalize ทุกคนเนี่ยมันต้องมีสมองข้างหลัง
ครับ
แล้วหลายอย่างมันก็คือเป็น rule based ว่าแต่ละคนเนี่ยลูกค้าคนเนี้ย behavior เป็นยังไง แล้วเราปรับแล้ว recommend ให้
อ่า
so that's the next version ที่จะบอก even more compelling yeah
อ่านี่ก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเป็นลูกค้าระดับ High Net Worth
มันต้องเป็นนะครับ
โหลดแอป Maybank ก็ใช้ได้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการหนึ่งในการทำให้ยั่งยืนเหรอครับ
ใช่ ใช่ใช่แล้วอีกอย่างเนี่ยผมลืมอีกอย่างคือว่าจะมีแอปมีการมีผลิตภัณฑ์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ยผมว่าขาดไปมากเลยคือว่าการลงทุนในเมืองไทยอ่ะผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยผมจะถามถามลูกค้าและถามเอ่อทุกคนบอกว่า เวลาเราลงทุน long term investing ระยะยาว
อ่าระยะยาวฮะ
คืออะไร เขาบอกว่าอ๋อคุณอารภัฏ สามเดือน หก เดือนครับ
เออ
ผมบอกว่า
ระยะยาวแล้วเหรอฮะนั่นน่ะ
บอกว้าวผมว่าที่เมืองนอกครับสามปี ห้า ปี สิบ ปี
ถึงเรียกว่าระยะยาว
นั่นแหละแล้วยาวเมืองไทยคือทุกอย่างเนี่ยคือเราตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแล้วก็โบรกเกอร์ สร้างฐาน retail มาเนี่ยเพื่อซื้อขายหุ้น
อ่า อ่า
ซื้อซื้อคือซื้อขายเพราะนี่คือกำไรของของของโบรกเกอร์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าสร้างความเข้าใจผิดว่าการที่ลงทุนเนี่ยมันคือการซื้อขายหุ้น อย่างรวดเร็วเอ่อเวลามาคือ
อ่า
day trading เขาเรียกว่า day trading
อ่าเทรดรายวันอืม
ถ้าเป็นงานคือ ใช่แล้วหรือว่าบอกว่าถ้าเป็นโมเมนตัมคือเวลาตลาดมันขึ้นก็รีบซื้อตลาดลงรีบขาย
ใช่
อันนั้นมันก็ very short term
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเวลาทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้เอ่อเอ่ออะไรอะ ทำให้
นิสัยคน
คนลงทุนไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะไปนั่งเล่นหุ้นทั้งวันนั่งดูจอมันไม่มันไม่เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็หน้าที่ของ
อ่า
Maybank เราก็พยายามจะเอ่ออะไรอะช่วยช่วยสอนคนด้วย knowledge ตอนนี้เราก็มี road show ไปบริษัทหลายที่ไปสอนว่าการลงทุนที่แท้จริงคืออะไร
เยี่ยมเลย
อีกไม่นานจะไปที่โรงเรียน อีกไม่นานจะเอ่อเรามีออนไลน์อยู่แล้ว แต่เราจะเริ่ม face to face เพราะตอนนี้ post covid
อ่าคุณอรพัฒน์มองว่าถ้าผู้คนลงทุนระยะสั้นเกินไปมันไม่ยั่งยืน
คือเอาเงี้ยเราต้องเดาให้ถูก
ถูกไหมฮะ อ่าแต่ปกติคนไทยเราชินการลงทุนทุก
แล้วใช่
สิบหก วันไงฮะ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกแล้วนั่นก็ลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกันฮะอาจจะไม่อยู่ในพอร์ตเท่านั้นเอง
คือลงทุนสั้นๆอ่ะมันความเสี่ยงมากกว่า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเอิ่ม
อ่า
อย่างที่เราฟังเสมออย่างเช่น Warren Buffett เนี่ยใช่ไหม
อ่า
เขามองเอ่อเขามี different strategy เนี่ยผมไม่ได้บอกให้ทำอย่างนั้นตลอดนะแต่ว่า
อ่า
เขาดูบริษัทว่าบริษัทนี้มี fundamental ดีหรือเปล่า
อ่ามีโครงสร้างเป็นยังไง
คือ long term เป็นเป็น industry leader ยังไงยังไงถ้าเศรษฐกิจขึ้นเศรษฐกิจลงนะเขาก็โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ซื้อไปแล้วเก็บนานๆตอนนานของเขาอาจจะเป็น
อ่า นี่
สามสิบสี่สิบ ปีของเราไม่ต้องนานก็ได้ แต่ว่า
นี่
the the point is การที่เราจะเล่นเล่นแบบว่าเล่น day daily เนี่ยเป็นจริงๆนะ มันมีโอกาสเสียหาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทำอย่างนั้นนะเราต้องเข้าใจลึกๆ คน trading อ่ะที่เขาทำ daily เนี่ยเขาทำไปเป็นสิบ สิบปี และก่อนที่เขาจะมาถึงจุดนี้นะครับเขาเสียหายไปเยอะ
อืม
คือ investing มันต้องเรียนรู้การที่ชนะเป็นไง ต้องแพ้ก่อน
จริงเลย
จริง
เมย์แบงก์จะทำหน้าที่ตรงนี้ในการทำให้คนไทยมีความยั่งยืนในการลงทุนมากกว่าเดิม
จริงครับ
ทั้งเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแล้วก็สอนให้เข้าใจว่าการเทรดที่ยั่งยืนต้องมีระยะเวลายาวพอ
ใช่ครับแล้วเราก็
เยี่ยมเลย
make good recommendation เหมือนกัน
ผมดูสภาพตลาดหุ้นตอนนี้ก็น่าจะอยู่ยาวนะฮะส่วนที่
ใช่โอเค
Maybank ทำให้เกิด Key Success ทำยังไงได้บ้างฮะอันนี้เป็นคำถามท้ายครับ
โอเคเอ่อตอนแรกเราพูดถึง vision วิสัยทัศน์ใช่ไหมแต่จริงๆเราเวลาพูดถึงว่าเอ๊ะ การให้มันสำเร็จเนี่ยมันคือจริงๆมันเกี่ยวกับคน คนแล้วก็ culture เอิ่มผมจะมองสี่ส่วนในเอ่อ people and culture คือหนึ่งคือ เราต้องสร้าง culture ที่ผมเรียกว่ามีเอ่อ purpose led มีจุดประสงค์ ถ้าจุดประสงค์ผิดนะมันก็คล้ายๆ vision นะมันก็ไปไม่ถูกทาง
อ่า
ที่สองคือว่าเอิ่มเราต้องสร้าง culture of excellence หมายความว่าเอิ่มเราต้อง set bar very high นะครับถ้าถ้า any องค์กรที่ set bar low เนี่ยมันไปไม่ถึงหรอก
อืม
แล้วสิ่งที่ผมเอิ่มดูเนี่ยเวลาเวลาเอ่อจ้างคนมาเนี่ย acquire เอ่อไปเอ่อ recruit มาเนี่ยต้องการคนที่ very passionate แล้วก็มา take pride in their work บางทีนะไอ้เรื่อง experience นะเป็น second เพราะว่าถ้า experience ดีแต่ว่าไม่มี passion ก็คืองานเรามา average ไม่ได้เรื่องนะครับ
อืม
เอ่อ third คือว่าอันนี้เอ่อ third คือว่าทุกองค์กรจะบอกว่าต้องต้องเอ่อองค์กรต้องเป็น customer centric
อ่า
นะครับ customer centric
ศูนย์กลาง
ใช่ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเอ่อถ้าทุกคนก็ก็อยู่ในองค์เอ่อหลายองค์กรนะคือทุกแผนกก็จะเป็นไซโลไปเรื่อย
อืม
ทุกคนนะเวลาไม่เคยมองลูกค้าหรอกว่าปลายทางคืออะไร เวลาถามเอ่อองค์กรหลายองค์กร ผมอยู่ผม consult มาหลายสิบปีนะเอ่อแล้วก็ก็เห็นองค์กรจากเอ่อ the best in the world แล้วก็ average เนี่ยเวลาเราบอก customer centric อยู่ปลายปลายทางเนี่ยในองค์กรเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นไซโลไม่รู้หรอกว่าจับมือกันอย่างนั้นก็โยนไปโยนมา
อืม
so จริงๆแล้วเนี่ย many องค์กรเนี่ยคือส่วนมากเนี่ยคือไม่ได้ customer centric คือ centric ในแผนกตัวเองแล้วก็โยนงานไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเอิ่มสิ่งที่เอิ่มเอ่อผมช่วยทำที่
ครับ
Maybank นี่คือว่าต่อโซ่ให้มันถึงปลายทางลูกค้านะครับให้เข้าใจ
อืม
um, the, the last one เอ่อผมว่าคือเอิ่มการที่องค์กรจะเอ่อ
อืม
attract คนที่ดี และมี passion ทุกอย่างเนี่ย at the end คือว่าองค์กรที่ the best ที่ผมทำงานมาแล้ว แล้วก็เห็นเนี่ยคือว่าต้องเป็นองค์กรที่เรียกว่า culture of mentorship mentorship หมายความว่าเอ่อเอ่อเราต้องเอ่อเอ่อสอนคนที่ทำงานกับเราให้เก่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วผมไม่ได้บอกว่าเอ่อทุกองค์กรจะบอกว่าเนี่ยให้ เอช อาร์ มามาทำ training ให้ให้ให้อะไรอะให้พนักงานเอ่อนู่นนี่นั่นสารพัดส่งไป training จริงๆนะผมขอโทษนะผมบอกเสมอว่าเปล่าประโยชน์
เหรอฮะ
จริงๆเปลืองเปลืองเวลาครับเพราะว่าจริงๆนะครับอย่างแรกนี่สมัยใหม่นะคือ
โอ้ เออ
ถ้าเราอยากจะเรียนนะผมเปิดอ่านเองก็ได้ทำไมต้องส่งไปเรียนหนังสือใช่ไหม
เออจริง จริง
แต่สิ่งที่ training ที่ดีที่สุดเนี่ยคือ on the job training
อ่า เทรนในงาน
ใช่ แล้ว on the job training ต้องหมายความว่าหัวเอ่อหัวหน้าต้องสอนลูกน้อง
อืม อืม
ลูกน้องของคนนั้นก็ต้องสอนลูกน้องไปเรื่อย
อืม
peer ก็สอนกันเองนะครับคือจริงๆจะบอกว่าเออพูดเอ่อพูดง่ายแต่ทำยาก no ผมอยู่กับองค์กรที่ once the culture เป็นเอ่อ mentorship เนี่ย
ครับ
เอิ่มเอ่อทำได้ อย่างที่ Maybank เนี่ยเอิ่มอันนี้สั้นๆ สุดท้ายคือว่าเอ่อโอกาสทุกครั้งที่ผมเจอทีมใน meeting เนี่ยมันเป็นโอกาสที่สอนเขา บางทีเขาอาจจะเบื่อฟังผมหน่อย ผมอาจจะเทศนานไปหน่อย แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือโอกาสที่สอน อืมสอนเนี่ยคือคือ basically คืออะไรอ่ะ อืมถ้าเราสอนทีมของเราให้คิดเป็นให้เข้าใจทุกอย่างเนี่ย then ส่วนมากเนี่ยพอทำไปเรื่อยเนี่ยเขาเข้าใจว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะ infuse down in organization ไปเรื่อย แล้ว after uh, many years เนี่ยจะเริ่มและสร้างทีมที่
อืม
passionate ที่มี uh, culture ที่ต้องสอนคนอื่นเนี่ย นั่นแหละคือ sustainable organization
เห็นด้วย
เพราะว่าคนถ้าคนทำ uh, execute ไม่ได้ then vision ก็ไม่ sustainable
จริง
business ก็ไม่ sustainable
ขอบคุณมากสำหรับแนวคิดตรงนี้ครับ